สวัสดีครับวันนี้ขออนุญาตมารีวิวรถเข้าใหม่สวยๆสักคันหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็น SUBARU XV นะครับตัว สองจุดศูนย์ iP นะครับซึ่งลูกค้าท่านใดที่ตามหาอยู่นะครับก็จะทราบอยู่แล้วนะครับว่าช่วงนี้หาค่อนข้างยากเลยนะครับคันนี้เป็นปี สองพันสิบหก นะครับตัวโฉมไมเนอร์เชนจ์แล้วนะครับ ลูกค้าท่านใดหาอยู่นะครับคันนี้บอกได้เลยว่าเลขไมล์เนี่ยเพียง ห้าหมื่น กว่ากิโลนั่นเองนะครับจัดว่าน้อยมากนะครับตัวเลขไมล์เรามีการตรวจสอบแล้วนะครับว่าเลขไมล์แท้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าสบายใจได้นะครับ ตัวเรื่องเลขไมล์นะครับของเราเป็นโชว์รูมมาตรฐานมีการตรวจสอบแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพาชม รอบคันกันเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับรถเพิ่งเข้ามาอาจจะมอมแมมนิดนึงนะครับต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ อ่าสำหรับคันนี้นะครับตัวสีนะครับก็เงางามอย่างที่เห็นเลยนะครับของเรามีการเก็บปรับสภาพให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับเดี๋ยวจะมีการขัดสีปรับสภาพให้นะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าออกไปก็ใช้งานได้เลยนะครับตัวไฟหน้านะครับโคมไฟเนี่ยใสสวยงามนะครับกระจังหน้านะครับเป็นโครเมียมใหญ่นะครับมีตาซูบารุนะครับมีไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับพร้อมไฟ daylight นะครับ สำหรับตัวล้อแม็กนะครับเป็นแม็กเดิมๆนะครับติดรถยนต์มาเลยนะครับจากโรงงานนะครับสำหรับคันนี้ เป็นขอบสิบเจ็ดนิ้วนะครับ อ่านี่ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับมีมาให้ครบๆเลยนะครับ มือเปิดประตูนะครับก็เป็นโครเมียมแบบด้านนะครับตัวมือเปิดก็จะมีเป็นอิโมทั้งสองฝั่งเลยนะครับ มีเสาแหลกหลังคานะครับเรียบร้อยนะครับ สำหรับตัวไฟท้ายนะครับไฟท้ายก็ สวยงามนะครับเป็นไฟขาวนะครับสวยงามเลย สำหรับด้านท้ายนะครับตัว โลโก้ก็อยู่ครบนะครับ SUBARU XV นะครับตัว สองจุดศูนย์ iP นะครับตัวไฟท้ายนะครับเป็นไฟแบบไมเนอร์เชนจ์นะครับสวยงามนะครับ สำหรับภายในนะครับภายในนะครับเป็นเบาะหนังสีดำนะครับเดินตะเข็บได้นะครับเป็นสีส้มนะครับสวยงามนะครับ คอนโซลด้านหน้านะครับก็สวยงามเรียบร้อยนะครับ สำหรับด้านท้ายนะด้าน ตัวเบาะ แถวหลังนะครับสภาพก็สวยอย่างที่เห็นนะครับอันนี้เดี๋ยวทำปรับสภาพนิดหน่อยนะครับก็จะสวยขึ้นเยอะนะครับตัวนี้ สำหรับคันนี้นะครับเลขไมล์นะครับอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับก็บอกได้เลยนะครับว่าตัวเลขไมล์นะครับของเรามีการตรวจสอบแล้วนะครับว่าเลขไมล์แท้แน่นอนเพราะฉะนั้นลูกค้าสบายใจได้นะครับเรื่องตัวเลขไมล์นะครับ พวงมาลัยนะครับก็เป็นแบบ multifunction นะครับก็จะมีตัว ควบคุมเครื่องเสียงนะครับ ก็จะเป็นตัวระบบ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวเกียร์พวงมาลัย Paddle Shift นะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการขับขี่แบบสปอร์ตนะครับ อ่า ด้านข้างก็เป็น ปุ่ม Push Start นะครับ นี่ก็จะเป็นตัววิทยุนะครับตัววิทยุก็ เป็นจอทัชสกรีนนะครับก็จะมีตัว Navigator มาให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้ พร้อมกล้องมองหลังนะครับมีติดมาให้เลยนะครับตัวนี้นะ อ่าอันนี้จะเป็นจอจอกลางนะครับ เราสามารถควบคุมดูได้นะครับตัวนี้นะครับ ปรับดูได้นะครับการขับขี่นะครับตัวนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่หาอยู่นะครับคันนี้นะครับเป็น SUBARU XV นะครับตัว สองจุดศูนย์ iP นะครับเป็นปี สองพันสิบหก แท้เลยนะครับตัวคศสองพันสิบหก เลยเลขไมล์ก็ ห้าหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่หาอยู่นะครับคันนี้นะครับราคาสุดพิเศษเลยนะครับเพียง หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับตรงหัวข้อนะครับยังไงรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับกดตรงกระดิ่งสั่นๆนะครับถึงเวลามีรถเข้ามาใหม่ผมรีวิวเข้าไปนะครับแจ้งเตือนที่ลูกค้าทันทีเลยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ